สวัสดีครับเอ็มครับ พบกับล่ามไปเรื่อยแล้วนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับ ก็อืม ชื่อว่าญี่ปุ่นคำอังกฤษคำไทยคำก็ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เอ่อ เนื่องด้วยบริษัทที่ผมทำงานอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ภาษาอังกฤษ อืมในการสื่อสารมีญี่ปุ่นบ้างนะครับ แล้วก็มีภาษาไทยด้วย ทีนี้ ทีนี้เอ่อคนญี่ปุ่นที่หัวหน้านายญี่ปุ่นครับ เขาก็ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกับพวกพี่ๆ manager สื่อสารกับ engineer สื่อสารกับคนอื่น เขาก็ใช้ภาษาอังกฤษ เขาใช้ไป you นู่นนี่นี่ใช่ไหม เนี่ย แล้วก็อะไรไดโยอะไรไดโยแล้วก็ you นู่นนี่นี่นี่ใช่ไหม ไม่ได้นะ ไม่ได้นะดาเมนะ เออเออ you เอ่อ keep เนี่ยลก six month อะไรพวกเนี้ยอืม better better ปุ๊บใช่ไหมเงี้ยพวกเนี้ยครับ เดี๋ยวไทย เดี๋ยวญี่ปุ่น เดี๋ยวไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร คืออันนี้คือคนญี่ปุ่นเขาสื่อนะ คนไทย เอ่อ คนในบริษัทเขาพยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษล้วน เพราะว่าเขาเขาพูดภาษาอังกฤษ แต่อย่าง อย่างเอ่อคนญี่ปุ่นในบริษัทผมเนี่ยเขาเขาผสมกันไปเลยครับ แต่ถามว่าเข้าใจไหมเออ เข้าใจได้เขาเขาทำงานกันได้ครับ เขาทำงานกันได้ แล้ว เออ เข้าใจตรงกันด้วย แต่มันก็จะเป็นแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าแกไปศึกษามาจากไหนนะเออใช่ไหมเงี้ยเดโชเงี้ยดาโรเงี้ยใช่ไหมโซเดโชเงี้ยเขาก็แบบ อืม แกก็ผสมอังกฤษ ญี่ปุ่น ไทย ไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น เออ มีคนนึง เออให้ให้ให้ yes I because อะไรมันก็เขาผมก็ไม่ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะยกตัวอย่างไวยากรณ์ภาษาอังกฤษได้ เขาพูดพูดไป ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็อังกฤษคำ ไทยคำ ญี่ปุ่นคำ อืม ไอวะเงี้ย มีด้วยนะ ไอวะเงี้ยยูวะเงี้ย คือแบบ เออ มันก็แบบไปได้อะ แล้วมันก็สื่อได้ครับ มันก็สื่อได้แล้วเขาก็ทำงานกันได้ครับ อืม ฉะนั้นล่ามท่านอื่นๆ ผมก็ไม่เคยเอามาปนกันอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ว่าจะคนญี่ปุ่นที่ผมเจอหรือ เอ่อ พี่ๆในบริษัทเงี้ย เขาก็ใช้ไทยคำอังกฤษคำ ไทยคำอังกฤษคำ แต่คนญี่ปุ่นเนี่ย อังกฤษไทยญี่ปุ่น อังกฤษไทยญี่ปุ่นก็แบบว่าเอามา mix รวมกัน ถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจได้ครับ เข้าใจได้ แล้วก็สื่อสารกันได้ทำงานได้ เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ว่าแบบเขาคุยกันเล่นๆหัวหัวไม่ใช่ครับ เขาคุยกันใน ในที่ประชุมเลย ในที่ประชุมแบบโจเลทุกเช้าหรือที่ประชุมสำคัญของ engineer อย่างเงี้ย ก็คือ มันมันสื่อได้จริงๆ ผมก็แบบบันเทิงดีนะ อืม ขนาดที่ตัวผมเองอ่ะ ไม่พูดไม่ได้นะ ภาษาอังกฤษ น้อยมากเลยครับ skill ต่ำมาก แต่เวลาฟังเขาพูดอ่ะ โอเค ฟังอ่ะ ยังพอไปไหว ฟังเออยังพอเข้าใจได้ เออ แต่เรานึกคำไม่ออกเราไม่ได้มาทางนั้นครับ ผมก็พยายามที่จะลองคิดคิดอยู่นะครับ ว่าจะลองเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม อืม แต่ทีเนี้ยเออผมก็ดูว่าแบบบันเทิงดี บันเทิงดีจริงๆครับ แล้วก็สามารถทำได้นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับเนื้อเอ่ออย่าง อี พี ที่แล้วจับสับสับชนชนชนกันไหมครับ ทีนี้ อี พี นี้ครับ จับไปเลยครับ สับชนกันภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น จับชนไปเลยครับ มันสื่อได้เหมือนกันครับ อืม มิกภาษาครับ ไม่ใช่ปัญหาเหมือนกัน อืมทำงานได้ในระดับบริหารด้วยซ้ำคือการสื่อสารมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าไวยากรณ์ต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ขอให้สื่อตรงกัน แล้วก็ทำงานได้ตรงกันเข้าใจตรงกันงานออก คอมพลีทละ อืมสำหรับท่านที่กล้าๆกลัวๆไม่เป็นไรครับ พูดไปเลยครับ เราอาจจะเอาชนะความกลัวในใจนิดนึงพอพอมันทำได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะ อืม เราก็จะหายกลัว พอเราหายกลัวมันจะเริ่มคล่องนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็เทคนิคพวกนี้ครับ ญี่ปุ่นคำ อังกฤษคำ ไทยคำครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ สื่อได้ เข้าใจตรงกัน ทำงานได้ งานออก perfect ละ อืม ครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ก็รายการล่ามไปเรื่อยนะครับ ก็เอามาแชร์ประสบการณ์กันเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจจะมี playlist อื่นๆ ในการไกด์สำหรับคนที่จะเป็นล่าม ทำล่ามในโรงงาน แล้วก็ อืม คนที่อาจจะไม่ใช่ล่ามแต่อาจจะอยากศึกษาภาษาญี่ปุ่นไว้บ้างในการที่จะอยู่ในองค์กรที่มีคนญี่ปุ่นทำยังไง เออ นี้เดี๋ยวผมจะเอามาแชร์นะครับ เป็นแบบ อาจจะเป็นช็อต หรืออาจจะเป็นการสื่อสารสั้นๆ หรืออธิบายว่า เออ เวลามันทำงานบริษัทญี่ปุ่นแล้วเจอสถานการณ์เงี้ยมันเป็นยังไงอะไรยังไง ก็เอามาแชร์กันเหมือนเดิมนะครับ แต่มันก็จะแยก แยก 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 playlist กันไปนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ล่ามไปเรื่อยครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ